ไวๆ ในยายมา มันสายแล้วนี่ จนเข้ามาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า วันนี้ พากันมาเลาะป่าพี่น้องหาเห็ด ไปก็ไปสายสายจนเขาเจ้ามาแล้ว บ่าวหมีกะมาอุตส่าห์ถ่ายยายรวย ยายรวยก็บ่มาจักเทื่อ ก็เลยว่าสิมาคนเดียว มาพอดียายมาสิไปพอดี เด่นเห็ดนี่ เห็นอยู่มอน ย่างจะได้จะบ่เห็นเห็ดนี่ เห็ดแดงท่านผู้ชม นั่นดอกหนึ่งเนาะ เก็บ หังกับเขาป่า มานมาน
สองดอกแล้ว เห็ดแดง เห็ดแดง
อำมาลากับสาวันมาหลังบ่
แม่น
ปกติไปหาเห็ดแต่ละเทื่อนั่นสิไปแต่เช้า มื้อนี้มันมาสาย ถ่าผู้นั้นผู้นี้ ยายรวยกับตั๋วก็บ่มาซ้ำ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกอยู่เด้ แต่ฝนตกบ่แฮงพี่น้อง มื้อเช้านี่เขาลงไปยามโต่ง ได้หว่าง 10 โต 10 กว่าโต มื้อนี้บ่หมานพี่น้อง หลักๆ ก็คือสิมาสายนี่ล่ะ มาแล้วเขาเจ้าเมือเบิดแล้ว เข้าดอนใดป่าใดก็เห็นแต่คน จนเขาเจ้าสิกลับ มาก็จนว่า 7 โมง 7 โมงกว่า เลยยังบ่ทันได้เห็ดอยู่ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอันป่านี่ก็สิกลับแล้ว มีเห็ดบ่ หรือว่าสิไปป่าช้าบ่สีมอน จักว่าเห็ดหลายบ่จัก เพราะว่าป่าช้าบ่มีคนอยากเข้า ป่าช้าก็คือสถานที่เผาศพนั่นเอง เห็ดหยัง เห็ดตาบท่านผู้ชม เอาไม้จิ้มเด้อ จิ้มข้างลุ่ม เห็ดตาบหรือว่าเห็ดปวกตาบ เป็นตระกูลเดียวกันกับเห็ดปวก เห็ดอีหยังเลยนี่ ว้าย จนฝนตกพี่น้อง จนจะเปื่อยเบิด เป็นเห็ดดิน นี่เบิ่งดูดอกหนึ่ง ได้ดอกหนึ่งท่านผู้ชม เห็ดข่าบ่ ปกติเห็ดไข่มันก็ออกตามโพนปวกเขียวๆ จังซี้ เจอเห็ดแล้วท่านผู้ชม อันนี้เห็ดดิน ได้ยินเสียงอำมาลากับสาววัน จักพวกนางได้หรือบ่ได้ โอ้ พ้อแต่คน ได้จักดอก ไปทางพุ้นน่ะจนเขาเมือเบิด ไปได้ก็พ้อแต่คน แต่ว่าหาก็สิได้มาเก็บสองสามดอกอยู่นั่นนี่ เขาเอามาลาเลยซะ
ไปหยัง หยังกัน
เห็ดละโงกท่านผู้ชม เออ
ใส่ของเจ้าเด้ สบายดีเด้อทุกคน
คุณนางอำมาลา
มันจะมาพ้อกัน
สุดท้าย
นี่เบิ่งเห็ดไข่นี่นะครับ
อำมาลาอยู่พุ่น
ได้
<laughs> พ้อเห็ดอีกแล้วท่านผู้ชม นี่เนาะ อันนี้เป็นเห็ดข่าพี่น้อง แต่มันก็สิออกข่าๆ จักหน่อย แต่ว่าไปจี่นี่หอมคือเห็ดไข่ นี่ เห็ดข่า ป่าก็เป็นตามีเห็ดพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเห็ด มันตั้งบ่ออกเนาะ หรือมันบ่มีเชื้อเห็ดบ่ เขาเจ้าเก็บจนเบิด จนบ่มีเชื้อเห็ด บ่มีฮอดดอกสิเน่า ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าป่ามันก็อุดมสมบูรณ์อยู่ ปกติเห็ดหลายหลาย เห็นบ่มอน อ่ะ เห็ดนี่ บ่ได้ มันตั้งบ่ออก ออกก็เล็กๆ น้อยๆ เพราะว่าผู้ใดไปก็พอปานนั้นพี่น้อง แต่ว่าก็พากันมาเลาะเบิ่ง ยายมาลาวเมือแล้ว พ้อแต่คนหลายลาวเลยเมือ ลาวบ่ได้ฮอดเห็ด เบิ่งแหน่โพนนี่ก็เป็นตาสิมีเห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดตาบก็บ่มี เนี่ย ท่านผู้ชม นับวันสิบ่มีเห็ดให้เก็บแล้ว บรรยากาศธรรมชาติกลางป่าท่านผู้ชม สถานที่หาเห็ด มาพี่มอน ห้วยน้ำลำธาร น้ำธรรมชาติมันใสๆ เด้ เป็นตาอยากมาเล่นอยู่ เป็นตามานั่งเล่นในน้ำเนาะ ใสเนาะ
เอาห้องหน้าสุภาพบ่ใกล้ห้องสิ
มันคือสิเย็นคักแหม ต่อไปจากตรงนี้ก็จะเข้าสู่แดนป่าช้าท่านผู้ชม หลายคนหลายคนอยากให้ไปรีวิวป่าช้า ป๊าด มาสร้างเว้าแท้พี่น้อง ป่าช้าเด้ มันบ่แม่นเมืองโบราณ สิแปลให้รีวิวป่าช้าให้เบิ่งพะนะ ว่าเห็นธาตุเก่าแก่ เจดีย์เก่าแก่ว่าซั่น มันเป็นตารีวิวอยู่บ่ รีวิวป่าช้านี่แหม เกิดมาคือเจ้าข่อยก็บ่เคยรีวิวจักเทื่อ แต่ว่าเคยหาเห็ดผ่านๆ อยู่ แต่ว่าขึ้นไปนี่ก็ป่าช้าพี่น้อง ก็บ่เคยเลาะทั่วจักเทื่อดอกป่าช้า แต่ว่าเคยอันผ่านๆ ข้างๆ มันซื่อๆ เนาะ สิให้ไปอันผ่านตรงกลางหรือว่าเลาะเบิ่งตรงนั้นตรงนี้ก็คือสิบ่กล้าดอกพี่น้อง เพราะว่าสถานที่ป่าช้าเป็นสถานที่ฝังศพ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เงียบสงบเนาะ มีคนอยากเบิ่งป่าช้าพะนะ เอาแม่นอยู่คนเบิ่ง ไอ้คนไปเด้อสนะ อ๋อ ต่อให้เห็ดหลายปานใดก็ยังบ่อยากกล้าเด้ เก็บแถวอันตีนธาตุนะแหม ข้างในแหละซีมอนป่าช้า จักว่าอันเห็ดบานทีบอยู่บ่จัก ใครอยู่มาหลายคน ก็สิคือสิบ่ค่อยย้านปานใด เจ้าย้านอยู่ซีมอน หึ บอกว่าบ่ย้าน แต่ว่าแล่นก่อนหมู่ สิพาซีมอนอันไปพิสูจน์ ป่าช้านั้นเป็นป่าช้าเก่าแก่พี่น้อง มีทั้งศพฝังศพเผา แต่เป็นคนอีกหมู่บ้านเด้ แต่ว่าข้ามมาฝั่งนี้ แต่ซุมื้อนี้เขาก็บ่ค่อยมาปานใด เพราะว่าเขาเจ้าสิเอาไว้ตามที่นาไผที่นามัน ป่าช้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แน่ใจนะบ่ย้านซีมอน ห้ามวิ่งนะ ห้ามวิ่งปาข่อยนะ แม่นบ่มอน บ่แม่นขุมบ่นี่ นะ นี่ฮอยเผาบ่แม่นบ่ เห็นผาแยงอยู่น่ะ เอา แม่นอยู่บ่ ใส่ว่าบ่ทันฮอด มอน ซีมอน ใส่ว่าเฮาอยู่ข้างมันตรงกลางได๋ ห้ามวิ่งเด้อ เนี่ย ผาแยงเขียวเต็มอยู่ ท่านผู้ชม ซีมอนบอกว่ายังบ่ทันฮอด มันอยู่ในพุ้นว่าซั่นว่า อันนี้เป็นหม่องเผาพี่น้อง แต่ว่าบ้านเขาเจ้ากับหม่องใส่กระดูกก็มี เขียวๆ ท่านผู้ชม เขียวๆ อันนี้แล้วโตป่าช้านั่น ยังสิว่าอีกทางลุ่มจังใดนี่ เบิ่งแน่นี่ อุ้ย เต็มเลย ออก สีมอน สีมอนบอกว่ามันอยู่ทางในพุ้น อันนี้บ่แม่นว่าซั่น บ่แม่นจังใด เข้ามาตรงกลางเต็มๆ เลยนี่ แต่ว่าฝั่งนั้นน่ะสิเป็นธาตุใส่กระดูก ฮะ เอา ข้อยว่าข้อยอันไปย่างรอบนอกได้นี่ พี่น้อง <laughs> ย่างไปย่างมา ย่างฮอดตรงกลางนะนี่ สมพอจะเห็นทางผ่าน อันนี้บ่แม่นตรงกลาง อยู่ตรงริมๆ โอ้ย สู้ เอามาตรงนี้เป็นแห้งกับ กระเดี่ยวผีเพิ่นอำมาลาว่าซั่นนะ เห็นคุมมุมคุมมุมอยู่ หึ เอา แม่นบ่ คือจั่งเฮาย่างออกมาในหั่น ไป ออก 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 หึ ตรงกลางบ่นี่นะ วิ่งมาบัดแห่งพ้อตรงกลาง อุ้ย พุ้น ธาตุเต็มอยู่ อันนี้ก็แม่นเด้ท่านผู้ชม มอน บ่แม่นเจ้าพาข่อยหลงทางติ เบิ่งแหน่ ฮะ เจ้าว่ามันบ่ได้อยู่ตรงกลาง บ่แม่นเด้นี่ หึ ออกพุ้น สิมาหลงอยู่ในป่าช้า มันบ่แม่นแนวเด้ ตอนแรกน่ะข้ามห้วยมาฝั่งนั่น คิดว่า เออ มันย่างอยู่ริมๆ พอย่างผ่านมาพออยู่กลางได้นี่ บ่แม่นเข้ามาในบ่นี่ นั่นเด้นี่ เอา เบิ่งแน่ คุถังละมังโกกสากนี่นะ เอาไปทางไหนนี่ ท่านผู้ชม ขออนุญาตเจ้าที่ ลูกหลานไม่ได้ตั้งใจ คิดว่าสิย่างอันริมๆ มาหั่น เป็นตามีเห็ดไข่แท้ แต่ว่าระหว่างย่างผ่านก็บ่เห็นเห็ดเด้พี่น้องจ๋า ฮะ อันนี้มันออกแล้วบ่ ไปทางไหน ไปไสพุ้น บ่แม่นทางออกพุ้นบ่ พี่ออกมาพี่ พุ้นออกพุ้น จะแล้วก็พาข่อยเข้ากลางอีก เฮ้ย มาสร้างว่า อุ๊ย อย่าพามาจักเทื่อทางนี้ มันผ่าตรงกลาง ท่านผู้ชม เห็ดแคลเซียมก็บ่มีจักดอก ว่าสิเอามาแกงให้คุณยายกินอยู่ คุณยายปวดแข้งปวดขานี่แหม จักว่าเซาบ่จัก ไปทางไหนเนี่ย มันออกไสนี่ แม่นบ่ คือย่างวนไปวนมาอยู่ซะดอก บ่ ซีมอนน่ะพาเขาย่างผ่ากลางเมื่อกี้นี่ อำมาลาเด้อซะ ไอ้ตรงนี้บ่แม่นเห็ดแคลเซียมติ ฮะ ออกจากป่าช้าแล้วบ่ นี่ดอกหนึ่งนี่ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย หามึงดู เห็ดไข่ดอกบางใหญ่หนึ่งพี่น้อง ไม่ไว้ นี่ เก็บเอา ระวังมันหักอยู่เทิง ระวังดอกมันแตก ตัดเอาโลด บ่ต้องจิ้ม ตัดเอา เบิ่งดูท่านผู้ชม เห็ดไข่ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ เบิ่ง หลังเขียวๆ นี่ เห็ดไข่บานนะจ๊ะ แสดงว่าออกตลอดเห็ดเผิ้งนั่นนี่ หม่องเก็บกับสาวแสงนี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งขมิ้นนี่ ออกเต็มอยู่ มายามใดออกยามนั้น ดอกน้อยก็บักหลายๆ หนึ่ง พุ้น มอนทั้ง อุ้ย ดอกน้อยมันก็มีได้แถวนี้ มึงนะ ท่านผู้ชม เขาบอกเห็ดเผิ้งขมิ้น เห็ดเผิ้งขมิ้น ยังดอกน้อยก็มีเด้ นี่ โพนเห็ดไข่ท่านผู้ชม เห็ดหยัง อันนี้มันเฒ่าบ่นี่ วันนี้ได้ดอกนี่ท่านผู้ชม เห็ดนาแลนาอ่อนนี่ ไปบักกวมบักไก่มาหมานอยู่แถวใกล้ๆ ล่ะ อุ้ย นั่นนะ ป๊าด เก็บ เก็บ ท่านผู้ชม มันออกเป็นหมู่ได้เห็ดอันนี้ แต่ส่วนใหญ่มาหาแต่ละเทื่อก็ได้แต่แถวนี้ล่ะ พุ่น พุ่น ดอกอยู่ในพุ่นก็มี อยู่พี้นะเฒ่าแล้วนี่ มื้อวานนี่พอดี พุ่น อยู่ในพุ่น อยู่ฝั่งนี้เฒ่าเบิดแล้ว เห็ดไข่บ่นี่ เห็ดดินบ่ อ๋อ เห็ดดินท่านผู้ชม ถ้าเห็ดไข่มันสิอันออกเกลี้ยงๆ หลังเขียวๆ เนาะ แต่ว่าเห็ดดินนี่มันสิอันนี้ แต่มันหอมเฮือน นี่ บานแล้ว มาเบิ่งกัน ระหว่างสองคนกับสองคน ผู้ใดสิได้หลาย เออ
สบายดีพี่น้อง มาพ้อกันอยู่ป่าค่ะ
นี่ อันนี้บ่าวหมีกับซีมอนนะจ๊ะ มีแต่ดอกเบลเลอร์เบลล่านะจ๊ะ นี่
ได้พอแกงเชย
ก็ได้พอแกง ส่วนอันของซุมนาง โอ้ย เห็ดก็ได้ดอกเฒ่าๆ สองดอกสามดอก ที่เหลือก็เป็นหน่อไม้ หักหน่อไม้หน่อแมง สรุปแล้วก็พอแกง แกงใส่กันกับทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด
ถึงได้น้อยก็บ่ให้นะจ๊ะ
อ้าว
สิมาแกงแค่หน่อไม้พี่น้อง
ปะปะเมือแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ เมือแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
เห็ดปวกก็บ่เห็น
มิดจีรี
มิดจีรี เพราะฉะนั้นงดอีก 1 วัน <laughs> บ่มาหาอีกแล้ว มันก็ออกอยู่ แต่ว่าออกเล็กๆ น้อยๆ มันออกบ่หลายพี่น้องเนาะ พุ้นแหละ บัดมันออกหลายๆ พุ้นแหละจังสิพามาหา อันนี้ก็ย่างจนขาลากเด้ กว่าสิได้ส่ำนี้